วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านท่ากระดาน ตำบลหนองปลาไหล อำเภอวังไสภูล จังหวัดพิจิตร นายอุทัยพัฒนวีรกิจ ผู้อำนวยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง พิษณุโลก นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมกันฟื้นฟูห้องเรียนและอุปกรณ์ทางการศึกษา ที่เกิดความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ตามโครงการห้องเรียนสดใสจากใจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยมีการซ่อมแซมปรับปรุงห้องเรียนด้วยการทาสี เปลี่ยนอุปกรณ์การศึกษาและอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน รวมถึงยังมีการมอบโต๊ะเก้าอี้นักเรียน ทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่มีฐานะยากจน และอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อให้เด็กนักเรียนในชนบทได้รับโอกาสทางการศึกษา เทียบเท่ากับเด็กนักเรียนทั่วไป และเข้าถึงเทคโนโลยีทางการศึกษาที่ทันสมัย ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ สำหรับโรงเรียนบ้านท่ากระดาน เป็นหนึ่งในโรงเรียนกว่าร้อยแห่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้จัดทำโครงการฟื้นฟูห้องเรียนสดใสจากใจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน หลังประสบอุทกภัยน้ำท่วมเสียหาย และทำการมอบโต๊ะเก้าอี้นักเรียนให้กับโรงเรียน แปดสิบหก แห่งทั่วประเทศ ชานพงษ์พุ่มพฤกษ์ถ่ายภาพ คณกิจมัชฌิมา รายงาน